สวัสดีครับ วันนี้บ้านสวนเกษตรแม่จันป้อนานอุ่นนะครับอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปาง ก็จะ ปามา พบปะกับสมาชิกใหม่ นะครับ สมาชิกใหม่ที่อู้ถึงนี่ก็คือว่า แมงงวงนี่นะครับ แมงงวง หรือว่าแมงหวังเนาะ ที่มันจะออกมาเป็นด้วงสาคู นะครับ อ่า กำลังหัดเลี้ยงครับเพิ่งเอามาเลี้ยง ว่าก่อนหน้านี้เลี้ยงจริต เลี้ยงจริตแล้วก็เลยสนใจในส่วนเรื่องของแมงหวัง พอสนใจแล้วเขาก็เลยทดลองเลี้ยงนะครับมันกำลังมุ่น นี่ครับ เลี้ยงด้วงหวังแล้วจะได้หังนะครับ เลี้ยงด้วงหวังเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะได้นี่ครับ ด้วงสาคู นี่ดุกดิกดุกดิก ด้วงสาคูนี่เขาว่ากินลำกินมัน ลำเหลือไอตัวดักแด้ก่อนเขาว่ามันดีขนาด โดยพื้นเทพื้นฐานแล้วจะอยู่ทางภาคใต้นะครับที่กำลังดังๆอยู่ตอนนี้ แต่ก็มีบางส่วนอยู่ทางภาคเหนือทางเผ่าอีก้ออย่างนี้ไปซ้อเอาแต่ในป่าในดง นะครับอันนั้นก็จะไปฟันเอา ใน ต้นต้นอย่างสักอย่างหนึ่งนี่ละผมจำไม่ได้ ก็จะไปฟันเอาตังในตัวมันจะอ้วนใหญ่กันนี่เลยเดี๋ยวก่อน อันนี้ เลี้ยงมาได้สิบกว่าวันครับประมาณสิบห้าวัน หลังจากที่เอาพ่อแม่พันธุ์ตะกี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ลงไปในกะละมัง ใส่ลงไปในกะละมังแล้วประมาณสิบห้าวันก็จะได้ตัวประมาณไซส์มูนี้ นี่ครับไซส์นี้สิบห้าวันอันนี้ก็ประมาณสิบสองวันเพราะว่าเขาจะค่อยเรื่อยครับเขาจะออกตัวเรื่อย เนี่ยพ่อแม่มันอยู่ทางใดอ่ะ นี่นะครับ อันนี้นี่เป็นตัวปูครับ ต้องเอาตัวแต้มันมานะครับ ตัดงวงอ่ะปลายงวงอ่ะมันจะมีขนกุยหรือขนงุนน้อยๆอันนี้พอหันบ่ค่อยชัดครับ มัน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 พอผ่านกล้องเนาะ อันนี้นี่ถ้าพอด้วยตาเปล่านี่จะเป็นตัวปู นะครับช่วยหาตัวแม่ไม่ได้นี่นี่กำลังมุ่น กำลังมุ่น หันชัดมานี่ กล้องมันบ่ค่อยจับ อันนี้ก็ตัวปูครับ นี่นี่ตัวปู ตัวแม่บ่ฮู้ว่าอยู่ไหน เนาะครับเนาะ เนี่ยครับ กำลังเอามา หัดเลี้ยงครับกำลังเอามาศึกษา เปลือกมะพร้าวเอาไว้ให้เขาหลบเขาขึ้นหายใจแล้วเขาจะมดมุดอยู่ตรงในนี่มุดอยู่ตรงในนี่ อันนี้กล้วย กล้วยสุก กล้วยน้ำว้านะครับ หรือว่ากล้วยดีอ่อง กล้วยมะลิอ่อง กล้วยดีอ่องนี่เนาะ เอาไว้เป็นอาหารให้ พ่อแม่พันธุ์มันกิน ส่วนอาหารของ ลูกด้วง ลูกด้วงตะกี้ที่กำก็จะเป็นมันนี้ครับ มันสำปะหลัง มันหัว มันก็จะมาแทะเล็มกิน เอาวางวางไว้ครับ เอ เดี๋ยวก่อนเนาะ ลงก่อน แยกกันอยู่ ยืนพอก็ได้ เราก็จะมุ่นอยู่นะครับ เอา เอาขุยมะพร้าวจุบน้ำแล้วก็ ใส่เก็บลงไปเหี่ยน้อยหนึ่ง ครับ โดยปกติด้วงหมู่นี้เวลาเราไปเจอก็จะเหมือนกับด้วงกวางครับ อยู่กันแบบเป็นขุย อยู่อยู่ในเก๊าสาคู แต่เขาก็ไม่ให้แบบสาคูเป็นเก๊าบะเป้า นี่ครับ หอยที่มัน ที่มันด้วงมันเข้าไปกิน นี่นี่เออกล้องโฟกัสแล้วครับหอยที่ด้วงมันเข้าไปกิน มันสำปะหลังครับ ซับเป็นคบเป็นคบ นี่ครับ เนี่ย หอยด้วงมันเข้าไปกิน
พ่อเป็นสัก
แล้วทีนี้ด้วงมันก็จะตัวอ้วนตัวใหญ่
พ่อเป็นสาคูไหม
อ่า เดี๋ยวก่อน
เป็นสาคูไหม เป็นสาคูไหม
เออ เป็น ยังก่อน ไป อันนี้ เขาขายกันกิโล สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ขึ้นอยู่กับขนาดตัว ระยะเวลาเลี้ยงที่ผม ลองศึกษามา ก็จะอยู่ที่ สามสิบ วัน นี่นะครับ สามสิบ วันจะได้ตัวแม่มัน จะได้ตัวด้วงเนี่ย สามสิบ วันนี่คือตัวใหญ่เต็มที่ แล้วก็จากนั้นถ้าจะเอาแม่มันก็ประมาณ หกสิบ วันถึง เจ็ดสิบห้า วันก็จะได้เป็นแม่แม่ด้วงเป็นงวงเป็นงวงเมื่อกี้นะครับเนาะ มงอีนี่ก็พร้อมทอดแล้วครับนะครับ พร้อมทอดเอาไปกินได้ละ อันนี้กำลังศึกษาครับ เพิ่งเอามาเลี้ยง ล็อตแรกมีอยู่แค่สองกะละมัง เพราะว่ามันจะง่ายกว่าจิ้งหรีดก่อน เพราะว่าจิ้งหรีดนี่เราจะต้องพอกอยฮื้ออาหมอาหาร พอว่ามันฮ้อนบ่ฮ้อนน้ำมันจะแห้งบ่แห้งครับ แต่อันนี้ น้ำเขาก็หมักลงในนี่เลย คือมันแบบจุ่มๆหน่อยเนี่ย นะครับ นะครับพอน้ำมันย้อยออก อ่าด้วงแมงมูนี่มันก็จะกินน้ำมูนี่ละ เนาะเราก็บ่ต้องมาก่อพอกอยข้างน้ำ อาหารก็เอี้ยครับเอาควบลงไปครับเพื่อมันบุญกินของมัน เพื่อมันอยู่ได้ถึงสามสี่วัน อันนี้ก็ง่ายๆครับเปลือกเปลือกบะเป้าครับ ที่ไหนก็มีเนาะ อันนี้พอดีอยู่ โซนที่ว่าเพิ่นขายบะเป้าหนุ่มมันก็เลยพอห้างงามหน่อย ถ้าอยู่ตามบ้านนอกบ้านนาก็จะเป็นที่ครับ อ่าเป็นที่ครับบ้านนอกบ้านนา อันนี้เอามาให้พอครับ เนาะ สมาชิกใหม่ครับของ บ้านสวนเกษตรแม่จันป้อหนานอุ่นนะครับกำลังจะมาเป็นสมาชิกรุ่นต่อไปหลังจากที่ว่าเราเลี้ยงจรีดเรียบร้อยแล้วก็มาเป็น ด้วงสาคูหรือว่าแมงหวังนะครับ ไว้ พัฒนาการดีขึ้นจะได้เดี๋ยวจะเอาคลิปมาลงใหม่ ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ รับชมคลิป ในส่วนนี้นะครับ ถ้าถูกใจจะได้ก็กด Subscribe ให้หน่อยเนาะเวลามี อ่าคลิปใหม่ๆหรือว่าข่าวสารหางใหม่ๆ เกี่ยวกับพวก การทำเกษตร อ่าการเลี้ยงจริตการเลี้ยงด้วงสาคู ก็จะได้ลงแล้วก็สมาชิก